หนึ่งขอนะงวดนี้ใครอยากได้สามตัวตรงด้วยกัน ใครอยากได้โชคได้ลาภด้วยกันหนึ่งขอแค่ว่าถ้าใครถูกหรือว่าได้แนวทางไปแล้วเลขเข้า ก็เราไปวัดจุฬามณีแล้วก็จับได้ตัวนี้เหมือนกัน ใช่ปะล่ะ เออ ขอ เอาเหรอ ขอแค่ว่าเลขเข้าถ้าเลขเข้าหนึ่งขอเก้าบาทให้หนึ่งไหมคะหนึ่งหนึ่งขอเก้าบาทให้หนึ่งไหมคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยคนดูอะรัฐบาลไทยงวดนี้เข้าหนึ่งขอเก้าบาทให้หนึ่งไหมคะหนึ่งจะนำเงินไปซื้อที่ดินถวายวัดปัจจัยส่วนที่เหลือหนึ่งออกเอง ปัจจัยส่วนที่เหลือหนึ่งออกเอง สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนดูใครอยากได้รัฐบาลไทยสามตัวตรงหางเดียวเม็ดเดียวจิ้มเข้าไปเพจที่หนึ่งปักหมุดเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง หนึ่งจะโพสต์ให้ที่เพจนี้ หนึ่งจะโพสต์ให้ที่เพจนี้ ใครอยากได้แนวทาง รอบนี้เป็นรอบที่หนึ่งมั่นใจ ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจมาก มั่นใจมากๆว่างวดนี้รัฐบาลไทยเลขหนึ่งจะเข้า แล้วเลขที่หนึ่งจะให้ต่อไปเนี้ยเป็นเลขที่หนึ่งเนี่ยไปวัดจุฬามณี ก็ได้เลขนี้มาหนึ่งไปกราบปู่อือลือหนึ่งก็ได้เลขนี้มาอีกเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งไม่เคยปล่อยที่ไหนไม่เคยให้ที่ไหน หนึ่งจะให้ที่หน้าเพจ ที่หนึ่งปักหมุดอยู่คือเพจแม่น้ำหนึ่งเต็งหนึ่งใครเข้ามาแล้วกดติดตามได้เลยกดติดตามเดี๋ยวหนึ่งไลฟ์สดจบหนึ่งโพสต์ให้เลยนะคะแล้วถ้ารัฐบาลไทยงวดนี้ออกหนึ่งไม่ขออะไรหนึ่งขอเก้าบาท ร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัด ร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัด จะเข้าสองตัวสามตัวหนึ่งไม่รู้ว่าหนึ่งขอแค่เก้าบาทพี่จะถูกกี่หมื่นกี่แสนหนูไม่รู้ว่าหนูขอแค่เก้าบาทหนึ่งเอาแค่นี้จริงๆแล้วเงินหนึ่งไม่ได้เอาเข้าตัวเองแต่หนึ่งเอาเงินเข้าวัดเพื่อซื้อที่ดินถวายวัดทนุบำรุงศาสนาต่อไป นะคะ ใช่คืออยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญงวดนี้จุดธูปปู่ค่ะและธูปปู่จะไลฟ์สดที่เพจที่หนึ่งปักหมุดคือเพจแม่น้ำหนึ่งเต็งหนึ่ง หนึ่งจะไลฟ์สดที่เพจที่หนึ่งปักหมุดคือแม่น้ำหนึ่งเต็งหนึ่ง หนึ่งจะไลฟ์สดที่เพจแม่น้ำหนึ่งเต็งหนึ่งวันที่สามสิบ ใครอยากได้เลขธูปปู่กดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งเต็งหนึ่งที่หนึ่งปักหมุดเอาไว้เลยแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะกดที่หนึ่งปักหมุดไว้ได้เลย ขอแค่เก้าบาทใครอยากใครพร้อมทำบุญด้วยกันนะงวดนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่าง งวดนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่างหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งอยากมาเล่าประสบการณ์หนึ่งไปกราบปู่อือลือมาหนึ่งไปวัดจุฬามณีมา หนึ่งอยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าหนึ่งได้เจอกับอะไรบ้าง แล้วหนึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราขนลุกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่หนึ่งศรัทธาและ สิ่งที่หนึ่งศรัทธาหนึ่งมองว่าไม่ได้ทำร้ายใคร ฮะ
บอกให้แชร์
ใคร ในกลุ่มเหรอ บริษัท สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนดู เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปแนวทางรัฐบาลไทย ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาขอ หนึ่งหมื่นสองพัน คนได้ไหมคะขอ หนึ่งหมื่นสองพัน คนได้ไหมหนึ่งจะให้แคปแนวทางรัฐบาลไทย หรือจะให้หนึ่งโพสเดี๋ยวหนึ่งโพสดีกว่าหนึ่งโพสให้ที่เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งที่หนึ่งปักหมุดใครไลฟ์สดจบไปรอที่เพจนั้นเลย ไลฟ์สดจบไปรอที่เพจนั้นเลย ไลฟ์สดจบไปรอที่เพจนั้นเลยเดี๋ยวลงให้รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งการันตีมาแน่นอนจะเป็นตัวฟันใครเป็นสายวิ่งสายลูดหรือจะเป็นสายเจาะสายสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างหนึ่งมั่นใจงวดนี้มาแน่นอนแล้วเราได้ทำบุญใหญ่แน่นอนซื้อที่ดินถวายวัด ซื้อที่ดินถวายวัดซื้อที่ดิน สร้างมูลนิธิ ร่วมบุญกันการสร้างมูลนิธิคุณได้ช่วยเหลือหลายชีวิตมากๆเลยหนึ่งกำลังจะทำมูลนิธิกับหลวงพ่อสมัยซึ่งการที่ทำสิ่งที่ทำแบบนี้คนลำบากยากไร้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีจะกินเขาได้มาพึ่งพาอาศัยสถานที่ตรงนี้บังค่ะ หนึ่งบอกเลยแล้วคนที่ทำบุญกับ กับมูลนิธิเนี่ยชีวิตไม่มีคำว่าตกทุกข์ได้ยากไม่มีคำว่าอดอยากต้องใช้คำนี้เลย อ่ะ สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยสามตัวตรงหางเดียวเม็ดเดียวเน้นๆจิ้มไปกดถูกใจเพจที่หนึ่งปักหมุดเอาไว้เลยค่ะเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งกดเข้าไปที่เพจที่หนึ่งปักหมุดเลยเดี๋ยวหนึ่งไลฟ์สดจบแล้วหนึ่งโพสต์ให้ที่หน้าเพจเลยค่ะ หนึ่งไลฟ์สดจบหนึ่งโพสต์ให้ที่หน้าเพจแล้วหนึ่งมั่นใจว่าเลขนี้มาแน่นอนเพราะหนึ่งไปขอมาสามที่ หนึ่งได้เลขตัวเดียวกันเลยสามที่แล้วหนึ่งก็อยากจะบอกว่าหากเลขเข้าขออย่างเดียวขอแค่เก้าบาท ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด ซื้อที่ดินสร้างมูลนิธิถวายวัด ร่วมบุญกันขอแค่เก้าบาทแค่นี้ไม่เอามากกว่านี้ ใครที่อยากทำมากกว่านี้แล้วแต่จิตศรัทธาแต่ขอห้าขอแค่ขอเก้าบาทในการที่จะสร้างบุญในครั้งนี้เสริมเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะคะอ่ะ สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คน สีมงคลงวดนี้คือสีม่วง สีมงคลงวดนี้คือสีม่วงอ่ะพร้อมแคปนะคะทุกคนขา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย คนดู ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งที่หนึ่งปักหมุดเอาไว้ด้วย ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งที่หนึ่งกดถูกใจที่หนึ่งปักหมุดเอาไว้ให้ด้วยนะคะเพราะว่าใครที่อยากได้เลขนะคะใครที่ถามว่าหนึ่งไปกราบปู่อือลือมาหนึ่งไปกราบปู่อือลือมาหนึ่งไปเอ่อ ไปว่าไปวัดจุฬามณีมาหนึ่งได้เลขอะไรมาหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งได้เลขมาแล้ว รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งให้ตัวนี้นะปล่อยไปแล้วนะคะหลายคนไปเจอของปลอมเข้ามาดูของจริงก่อนจ้ะ หลายคนไปเจอเพจปลอมเข้าไปเจอของปลอมนะคะเข้ามาดูของจริงก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าหนึ่งทำไมให้เยอะจังหลายหางจัง หนึ่งไม่ได้เป็นคนให้เลขหลายหางแต่ว่าหนึ่งอยากให้คนที่ติดตามได้เลขจริงๆแนวทางจริงๆที่เราให้ที่เราปล่อยไป นะคะอยากให้ได้เลขจริงๆให้เจอเลขจริงๆที่เราให้ไปที่เราปล่อยไปเพราะว่าถ้าแม่ไปดูเลขจากเพจปลอมเนี่ย น่าจะน่าจะแบบซื้อหมดเยอะอยู่นะแม่เพราะว่าเพจปลอมก็ลงเลขปลอมลงไปเรื่อยเจออัน เพจปลอมปลอมเพจปลอมเพจหนึ่งก็ลงเลขหนึ่งเพจปลอมเพจหนึ่งก็ลงติดตามเข้าไปเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยค่ะ